จังหวัดสุโขทัยจัดงานเทศกาล กินปลาอำเภอกงไกรลาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนายสุชาติ ทีฆสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลกินปลาอำเภอกงไกรลาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้นายสุพัฒน์ ศรีสวัสดิ์นายอำเภอกงไกรลาศได้กล่าวรายงานถึงการจัดงานพร้อมถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานโดยครั้งนี้ โดยมีนางสาวพัชรอร วงกำแหงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนางพร้อมจันทร์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยพันเอกศักดิ์สิทธิ์นินจันทร์รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัยนายสัมพันธ์ตั้งเบญจผลที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ดร.พันศิริกุลนาถศิริสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยเขตหนึ่ง นายชูศักดิ์ คีรีมาศทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยเขตสอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาควิสาหกิจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยประชาชนชาวอำเภอกงไกรลาศร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน ทั้งนี้เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาได้มีการจัดขบวนแห่หุ่นปลาของดีและวัฒนธรรมแต่ละตำบลทั้งหมด สิบเอ็ด ที่ โดยขบวนจะผ่านตลาดบ้านกงที่มีประรำพิธีสำหรับประธานและแขกผู้มีเกียรตินั่งชมขบวนพร้อมประชาชนทั้งนี้งานเทศกาลกินปลาอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยได้มีการกำหนดจัดงานขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอกงไกรลาศซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดสุโขทัยในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจการส่งเสริมอาชีพและเพิ่มรายได้ให้แก่ราษฎรโดยจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาและเพื่อจัดหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ โดยภายในงานนั้นมีการออกร้านค้าท้องถิ่นจำหน่ายอาหารปลาการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งการแสดงชมรม To Be Number One การประกวดร้องเพลงการประกวดธิดาปลาหมู แฟนซีปลาการประกวดร้องเพลงและหางเครื่องรุ่นเยาวชนรวมถึงการแสดงดนตรีจากนักร้องที่มีชื่อเสียงดังๆมาร่วมแสดงด้วย News ยี่สิบสี่ กิติพรดวงจันทร์ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน